ซ่อมอินเวอร์เตอร์ครับเพื่อน SUOER ใช้งานไม่ได้สภาพก็ เป็นแบบนี้นะฮะ เออสุดยอดมาก ใช้งานไม่ได้ผมแกะดูเลยครับ ภายใน สภาพนี้นะโอ้สุดยอดมากเลย เปิดเครื่อง protect นะครับตัดไปนะครับ โอเคนะฮะ ยังสดเนาะ แกะออกมาดู โอ้ มันก็ไม่มีอะไรมากละมั้งก็ คงดูด้านนี้นะนะครับเปิดแล้วมันตัดไปมีเสียงร้องตีด power supply ตัดอะไรพวกนี้ สภาพก็ไม่ได้มีจิ้งจก ด้านล่างสวยอยู่แต่ด้านบนก็มีฝุ่นนะ ก็ต้องปัดฝุ่นออกทำความสะอาดออกแล้วก็มองดูว่าเอ๊ะมันมีตัวไหนมันดำมันไหม้มันอะไรที่เรา มองยังไม่เห็นหรือเปล่าอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คงจะต้องมาดูในส่วนของมอสเฟตทางด้านไฟออกนี่นะครับนะ อาการ มีไฟเข้าแล้วร้องตีดเนี่ยนะครับ งานซ่อมนะครับเพื่อนๆอาการเสียมันก็อาจจะคล้ายกันแต่ก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันที่เสียที่ผมทำเป็นคลิปวิดีโออยู่ในนี้ก็ซ่อมคลิปตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ซ่อมคลิปไว้ซ่อมคลิป บางทีมันรายละเอียดมันไม่ได้เพื่อนยังไม่เห็นบางทีก็มาเห็นเครื่องนี้ ส่งต่อยังไม่ถึงแบบนั้นนะนะ ผู้สนใจก็โอ้โหส่งต่อยังไม่ถึงเลยวิทย์ดูฮะ ก็ดูนะครับมุ่งเน้นมาทางนี้นะนะครับ เอาไงดีอะ เวลาจะอัดภาพก็ต้องเอางี้หน่อยอย่างนี้นะ นี่นะอ่ะ น่าจะได้การแล้วมิเตอร์ก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะ มาดู drain source drain source จะขึ้นข้างหนึ่งอ่ะดูเข็มมิเตอร์ก่อนนี่นะ ขึ้นข้างหนึ่ง สลับสาย ได้อยู่ สีแดงมาอยู่ตรงกลาง นะครับ ขึ้นข้างหนึ่ง สลับสาย มันก็พอได้อยู่เห็นไหมมันไม่ขึ้น ตัวนี้ ขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้ สลับสาย ขึ้นสองข้างเลยมันก็เสียแล้วล่ะ ขึ้นข้างหนึ่ง สลับสาย เห็นไหม ก็เนี่ย เกตเดนซอส เดนกับซอสเนี่ยจะขึ้นข้าง สลับสาย ปกติมันจะไม่ขึ้นแบบนี้มันจะต้องมีการทริกขาเกตก่อนแล้วมันขึ้นแล้วก็มันจะลง แต่ตอนนี้มันขึ้นมาค้างไว้อย่างนี้ แสดงว่าในส่วนนี้มอสเฟตตัวนี้มันก็พังไปแล้ว นะครับ แล้วทีนี้พอมอสเฟตพัง บางทีมันก็ต้องดู ต้องดูพวก R ด้วยนะครับ R พวกนี้เนาะ บางทีทะลุมาเกตนะฮะ ขาเดนทะลุมาเกตนะครับมันก็ส่งผลให้ R นะครับ R นะครับก็ต้องดูไปอย่างนั้นด้วยไดโอดนะครับ ทีนี้ก็ก่อนที่จะใส่เข้าไปก็ทำความสะอาดปัดฝุ่นดีๆหน่อย เพราะว่าความชื้นที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะส่งผลนะครับ ส่งผลให้ ไอ ซี ทำงานผิดพลาด ส่งสัญญาณพลันออกมาผิดพลาดส่งไฟออกมาผิดพลาด ก็ไปขับพวกเฟด ก็เสียหายได้ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องปัดฝุ่นก่อนแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเอามอสเฟตใหม่ใส่ หรือว่าอยากจะลองถอด มอสเฟต ออกแล้วก็เอามาวัดดูทีละตัว ก็เป็นไปได้หมด นะครับ นี่ก็เห็นแล้วตัวช็อตหนักแต่ตัวที่ไม่ได้ช็อตหนักที่วัดเห็นนั่นน่ะก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เสีย แต่มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าการวัดในวงจรบางครั้งบางทีมันก็ไม่เหมือนกับการที่เราถอดออกมาแล้วก็วัดดูด้านนอกแต่การถอดออกมามันก็อาจจะทำให้เสียเวลาเพิ่มนิดนึง บางทีมันไม่นิดนะ พูดพูดเหมือนมันจะเป็นแบบอะไรที่มันนิดนึงจริงๆแต่จริงๆแล้วการถอดมอสเฟตออกมาเนี่ย แล้วก็จะใส่กลับคืนเข้าไปบางทีก็เสียเวลาอยู่สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง แทนที่จะจบงานนี้ภายในชั่วโมงหนึ่งก็ดันไปสองชั่วโมงแล้วยังไม่จบก็มี นะครับก็เป็นแบบนั้น ก็ดำเนินการนะเพื่อนๆก็ใส่มอสเฟตเข้าไปตอนนี้มันก็โชคดีหน่อย นะครับโชคดีหน่อยที่มันเสียมอสเฟตเนี่ยตัวเดียวเนี่ยนะครับ อย่างอื่นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ทำความสะอาดออกไป ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ อ่าเพื่อนๆสนับสนุนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube Super Thanks นะครับ Facebook ก็ส่งดาว แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่างวิทย์ เลิงนกทาก็ดำเนินการนะครับทำให้เพื่อนดูเป็นแนวทางต่อไปนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นรวมไปถึงนะครับเพื่อนๆที่สนับสนุนค่าเป็กมานะครับ <laughs> ค่าเป็กมาเนี่ยวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ก็วันที่หกแล้วนะครับ เอ่อกันยาเนาะหกกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ววันนี้ยังไม่ได้เป็กเลย อีกสักหน่อยนู่นแหละในงานเสร็จก่อนนะถึงจะไปเป็กนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้เป็กเลยมันไม่ค่อยลื่นไหลบอกว่า เออกินเหล้าเนี่ยอย่าไปกินมากมันจะติดผมลองดูแล้วนะเพื่อนผมกินทุกวันไม่เห็นผมติดเลย นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สมแขวละละ ใครจะเป็นเจ้าภาพไหมครับ <laughs> อย่าลืมส่งดาวด้วยผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพส่งโอ้ยส่งดาวผู้ใดเว้ย เดี๋ยวต้องมีผู้สนับสนุนช่างวิทย์ได้เนี่ย อาจจะสนับสนุนผ่านบัญชีมาก็ได้นะครับดำเนินการไปนะครับทีนี้ก็ ก็ใส่ มอสเฟต เข้าไปแล้วแหละ ทีนี้นะครับก็ดำเนินการนะเพื่อนดำเนินการ มอสเฟตเสียไปตัวหนึ่งนะ ก็ลองวัดไฟดู ก็มีไฟออกมานะ อืม อย่าลืมสลับสายมิเตอร์ด้วย เดี๋ยวนี้ผมป้อนภาคจ่ายไฟเข้ามาแค่สองแอมป์นะเพื่อน ถ้าจะใช้งานจริงๆแล้วก็ต้องป้อนจากแบตเตอรี่หรือว่าป้อนจาก power supply ที่แอมป์สูงขึ้นแล้วก็เอาโหลดหนักๆมาใส่ดูนะเพื่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วละเดี๋ยวค่อยลองอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวประกอบก่อน ก็ประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับท่านเพื่อนทำอยู่นะครับบางทีก็มันไม่ได้เสียแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ บางทีท่านเพื่อนไปเจอพวก อาร์ พวกอะไรเสียมันก็ช็อตก็เป็นไปได้นะครับฟิวขาดพวกนั้นก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าการเสียมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือแนวทางอย่างเช่นตัวนี้ก็เสียนี่ไปนะครับเพื่อนครับก็เป็นแบบนั้นอุ้ย มีผู้สนับสนุนค่าเป๊กมาอีกแล้ว พอดีพอดีค่าเป๊กเหลือสิบบาท ก็เลยกดออกมาไอ้กดเงินออกมาจาก เอ ที เอ็ม ไม่ได้ค่าเป๊กค่าเหล้าผมเนี่ย มามันต้องเป๊กนะพูดถึง แต่อย่าไปทำนะครับไม่ดีไม่ดี <laughs> ก็พอดีขาดอยู่สิบบาทก็เลยขอสนับสนุนจาก เอฟ ซี พอดีโอ้โห เอฟ ซี ก็สนับสนุนมาสองท่านเลยท่านละห้าสิบคุณนะครับ ขาดไปสิบบาทนี่ไง ไอ้เนี่ยโอ้โหนะครับขาดสิบบาทนี่ครับนะก็เลยขอสนับสนุนพอดีมี เพื่อน เอฟ ซี สนับสนุนเข้ามาแล้วล่ะเข้ามาสองท่านเลยขาดสิบบาทโอ้โห สนับสนุนมา เอ่อห้าห้าสิบบาทนะจากช่างโตนี่นะช่างโตห้าสิบบาทนะครับช่างโตอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็คุณทศพรนะครับนี่ก็ห้าสิบบาทนะครับได้ร้อยหนึ่งเนี่ย โอ้ดราม่าอะไรมาด้วยนะฮะ อุ้ย <laughs> อ้าวขอบคุณมากนะครับคุณทศพรแล้วก็ช่างโตนะฮะเนี่ยสนับสนุนเลยสองท่านนี่ร้อยหนึ่งนะเนี่ยโอ้นะครับเนี่ย นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับผมเนี่ยผมโอ้ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าเงินเงินในกองทุนผมเนี่ยแต่ก่อนนี้มันเหลืออยู่เก้าสิบบาทเก้าสิบอะไรเนี่ยแหละ เออมันกดออกมาไม่ได้มันเป๊กไม่ได้ไงเนี่ยกองทุนค่าเป๊กผมเหลือแค่นี้จริงๆอ่ะเพื่อนเอ้ยเนี่ยนะครับ เอ้ยมัน <laughs> เอาพอดีมา อ่าสนับสนุนขอบคุณมากทั้งสองท่านนะครับก็ถ้าท่านใดสนับสนุนแล้วก็อย่าลืมนะบอกบอกผมมาด้วยนะครับเอ้ยเป็นงั้นนะจะได้ขอบคุณถูกคนนะครับเนี่ยมีผู้สนับสนุนเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะแล้วก็ รวมไปถึง มีค่าเป๊กนะเพื่อน ขอบคุณมากนะครับผมก็คงจะต้องปิดคลิปวิดีโอนะเพื่อนผมต้องไปแล้วนะฮะเพราะว่าได้ค่าเป๊กแล้วกดออกมาได้แล้วมันก็จะเป็นยอดนี้ใช่ไหม เออเออก็เออเห็นไหมเห็นไหมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ